มาเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมอาร์กอนแบบถูกวิธีนะครับเชื่อมยังไงนะครับ เริ่มเลย เนี่ยอันเนี้ยไม่ถูกวิธีนี่แบบถูกวิธีคืออย่างนี้ มันต้องมีน้ำยาประสาน นี่มันจะทำให้คุณใจกล้ามั่นใจในการเชื่อมมากขึ้นถ้าเราไม่มีน้ำยาประสานมันก็จะเกรงเราจะอายอายเราจะไม่สาเราจะไม่กล้าแสดงฝีมือ เราดื่มเข้าไป ยิ่งดื่มมากยิ่งมีผลมากมันทำให้เรามั่นใจในการทำงานมากขึ้น อ่ะหลังจากที่ดื่มน้ำยาประสานเข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันว่าความมั่นใจของเรานั้นมันจะสวยงามขึ้นขนาดไหน เริ่มสวยงามขึ้นมาแล้ว นะครับ อ่ะหลังจากที่เราเชื่อมไปแล้วรอบแรกเราได้รอยเชื่อมแบบนี้ เราดื่มน้ำยาประสานเข้าไปรอบที่สองเราได้รอยเชื่อมแบบนี้อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูรอบที่สามกัน เราจะดื่มเป็นครั้งที่สองน้ำยาประสานว่าจะดีขนาดไหนนะ ช่างเชื่อมต้องมีนี่ ผมอยากให้ลองดูคุณจะเป็นช่างมืออาชีพที่เก่งได้อ่ะเริ่มกันเลย รอบที่สามยังขนาดนี้ อันนี้แค่เราเติมน้ำยาประสานไปครั้งที่สองเท่านั้น ถ้าเติมครั้งที่สามเข้าไป มันจะสุดยอดขนาดไหน รอบที่หนึ่งเรายังไม่ใช้น้ำยาก็จะได้ประมาณนี้ รอบที่สอง ได้ประมาณนี้ รอบที่สามประมาณนี้เราใช้น้ำยาประสานไปแล้วสองรอบ เราจะใช้น้ำยาประสาน ครั้งที่สาม ชนิดนี้เหมือนเดิม ครั้งที่สามควร กินให้หมด มือเราก็จะนิ่งสังเกตดูจะไม่มีความสั่นจิตใจเราก็จะนิ่งมากขึ้น เริ่มเลย มาดูรอยเชื่อม ที่ใช้น้ำยาประสานครั้งที่สาม ผิวไหวดั่งสายลม เคล็ดลับช่างเชื่อมทุกคนเอาไปใช้ลองดู ผมมั่นใจ